สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องฟองอากาศแห่งความหวังให้เพื่อนๆฟังนะครับ วันนั้นผมนั่งเล่นใต้แนวปะการัง เผลอเป่าฟองอากาศขึ้นมา ฟองมันลอยพุ่งขึ้นไปสูง เลยเผลอยิ้ม โอ้โห ฟองสวยใสเหมือนลูกบอลคริสตัลเลย แต่ผมก็แอบคิดในใจว่า เฮ้ย ฟองมันบอบบางมากนะ ยิ่งกว่าความอดทนตอนรออาหารอีก แต่มุกคือมันก็แตกแล้วก็เกิดใหม่ได้เหมือนกัน แค่เรายังหายใจ ยังลองเป่าใหม่ ทุกครั้งที่เรารู้สึกหมดหวัง ฟองใหม่ก็พร้อมจะเกิด เพื่อนๆครับ ฟองอากาศเหมือนความหวัง บางทีก็เบาบางและแตกสลายได้ แต่ถ้าใจเรายังกล้าหายใจ ยังอยากลองใหม่ๆ ก็จะมีฟองใหม่ลอยขึ้นอีกเสมอครับ ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ มันช่วยให้เราไม่ท้อจริงๆนะ สู้ๆ